Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
คำศัพท์โอเน็ตภาษาอังกฤษ ชั้นป.6 คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว K ไปดูกันเลย Kangaroo Kangaroo จิงโจ้ Keep Keep เก็บ รักษาไว้ Keeper Keeper ผู้รักษา ผู้ควบคุมดูแล Kennel Kennel บ้านสุนัข Key Key กุญแจ Keychain Keychain พวงกุญแจ Kick Kick เตะ Kid Kid เด็ก Kill Kill ฆ่า Kilogram Kilogram กิโลกรัม Kind Kind ชนิด ประเภท King King กษัตริย์ Kingdom Kingdom อาณาจักร Kiss Kiss จูบ Kitchen Kitchen ห้องครัว Kitchenware Kitchenware เครื่องครัว Kite, kite ว่าว Kitten, kitten ลูกแมว Knee, knee เข่า หัวเข่า Knife, knife มีด Knob, knob ปุ่ม ลูกบิด ตุ่ม Knock, knock เคาะ กระแทก ตี Know, know รู้ Knowledge, knowledge ความรู้ Koala, koala หมีโคอาลา และนี่ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษโอเน็ตชั้นป.6 คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว K
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ